โอ้ สวัสดีครับ ไว้ สวัสดี อั่งเปางง อั่งเปาได้ยินเสียงงง งง วันนี้หนุ่มอั่งเปาขึ้นรถพ่วง ใครขับเนี่ย เสียงดัง โอ้ วันนี้ก็ใส่ไม้สับนะคะ ไม้สับไปแหลมฉบัง <laughs> จะไปเองบ่
เออ ไปเองเลยเนาะ ขับเองเลยเนาะ
เปา เอาไปขับรถไป ดูเขายืนเกาะมอง เปา เปามอง โอ้ ไปแล้ว ไปแล้ว นี่ก็ขึ้นไม้นะคะ ขึ้นไม้แถวท่าตูมนี่แหละค่ะ ก็ใครมาทางนี้นะคะ อยากจะมาขึ้นนะคะ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ใส่ไม้สับ ไป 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 อ่ะ นี่เขาก็กำลังทำทางด้วยนะคะ อันนี้เพิ่งจะออกจากโรงไม้นะคะ เส้นทางก็กำลังทำทางด้วยนะ โอ้ วายว้าวุ่น อากาศก็หนาวอยู่เลย นี่บรรยากาศนะคะ ขนาด 3-4 โมงเย็นแล้วนี่ยังเย็นอยู่เลย
เออ
แล้วทำไมไม่ออกมาฝั่งกันนี้อีกล่ะ
ออกไปฝั่งยังไง รถเก๋งไม่เห็นบ่หนู
ไม่ออกซ้ายแหม
ออกซ้ายก็ยุบแล้ว
เนี่ยออกมาน้อยหนึ่งแค่ให้ล้อมันค่อมแหม ให้มันค่อมอ่ะ ดูดิ โอ้ยเบาๆเบาๆเบาๆโอ้เสี้ยนคันเร่งบ่ ดูดิ ดูอะ ขนาดทางเดียวเด้นี่นะ โอ้ย ไฟแดง อ่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้น เส้นไหนที่24ไหม ฮะ
อ๋อ
ถนนหมายเลขอะไรเนี่ย เปา เปาทำหน้า อยู่ไหนเปาอยู่ไหน เปาอยู่บนรถพ่วงนะ น่ะทำหน้า ไม่ได้ขี่รถพ่วงนานดูทำหน้า เอ้าเขาเพิ่งทำไม่ใช่เหรอแล้วเขาทุบออกทำไม
โอ้อันนั้นต่างหาก
เหรอ หนุ่มไม้มาอีกแล้ว วุ่นวายอีกแล้วไปป่วนเขาอีก ทำไมถึงไปเองล่ะ ฮะ
ไม่อยากไปเนอ
อยากไป
เออ
ใช่เหรอ ไม่ใช่อยากไปไปแอบโทรหาใครบ่
เอ๊ะ
ฮะ
มั่ว
เดี๋ยวช่างเหี่ยวจะไปเองเด้อ
เห็นไหมอย่าพูดเห็นไหมพูด
FC ดูให้หน่อยเด้อ นี่แค่แอบอยากไปนี่แอบไปหาโทรผู้สาวเลย อ้างว่าอยากไปขับรถพ่วงเซียนคันเร่งบอก
พี่ไปด้วยจะโทรหาใครโต
เออ ไปด้วยที่ไหน
เอ้ย
กำลังเดินทางนะคะ กำลังเดินทางมุ่งหน้า ก็เจอตรงไหนก็ทักทายกันได้นะคะ กับเจ้าน้ำเงินนะคะ อ๋อ ข้ามแม่น้ำมูลแหละ แม่น้ำมูลหรือเปล่า แม่น้ำมูลนะคะ ข้ามแม่น้ำมูล โอ้ ว้าว ข้ามมาแล้ว ไปค่ะ เดินทางก็เดินทางปลอดภัยกันทุกคนนะคะ FC ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ช่วงนี้ก็ ช่วงนี้ก็งานก็มีเรื่อยๆกันนั่นแหละค่ะ พอจะวิ่งนะคะ พอจะวิ่งก็ ใครผ่านมาผ่านไปผ่านมาทางนี้ อยากจะแวะมาขึ้นไม้สับก็แวะมาได้นะคะ สอบถามกันเข้ามาได้ ก็เดี๋ยวเราไปทางไหนเราไม่มีงานก็เดี๋ยวเราก็ทักหานะคะ FC ตรงไหนมีงานราคาดีๆก็ โทรมาหากันได้นะคะ โทรมาพูดคุยกันได้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ทุกๆทีมงานนะคะ ไปสู้ค่ะ ทำงานค่ะ เหนื่อยได้แต่อย่าท้อนะคะ เหนื่อยได้แต่อย่าท้อค่ะ อันนี้ก็เราก็กำลังเดินทางกันนะคะ ปลายทางก็อยู่ที่แหลมฉบังนะคะ แหลมฉบังนะคะ FC ปลายทางแหลมฉบัง ไป ดู <coughs> โอ้ย ดูจะวุ่นวายวุ่นวายนะ ช่างเอี่ยวมาเนี่ย เพลงก็เปิดเสียงดังอะไรนู้ อันนี้อะไรนี่ เขาใช้รถสไลด์ขนอย่างนี้เลยบ่ โอ้ ใช้สไลด์ขนมอไซค์เลยอ่ะ นี่อ่ะ สุดยอด อ่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ FC คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
นางรอง